น้องเกลน่ารักเกิน แต่งชุดแคร์แบร์หรือแต่งเป็นแคร์แบร์ทำไมเหมือนกันขนาดนี้ เอาความน่ารักร้อยเต็มร้อยไปเลยจ้าสำหรับน้องเกล ลูกสาววัยกำลังซนของคุณพ่อคุณแม่ซุปตาร์ น็อตวิศรุตและชมพู่อารยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคอลเลกชันภาพถ่ายเซตล่าสุดที่ถูกนำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมของแม่ชม ซึ่งเผยให้เห็นลูกสาวน้อยน่ารักในชุดเดรสสีชมพูหวาน ลวดลายน้องหมีแคร์แบร์ แถมในส่วนของการทำผมวันนี้ คุณแม่ชมก็ยังจัดให้แบบสดใสพร้อมซนเต็มที่ ด้วยการมัดจุกสองข้าง อวดแก้มจ้ำม่ำเต็มเฟรม จนบรรดาพี่ๆแฟนคลับต้องเข้ามากดไลค์ให้รัวๆเท่านั้นยังไม่พอ เพราะทุกคนยังสาดคอมเมนต์แซวน้องเกลเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า สรุปแล้วแต่งชุดแคร์แบร์หรือแต่งเป็นแคร์แบร์กันละเนี่ย น่ารักน่ากอดเหมือนกันอย่างกับฝาแฝดเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ